คุณผู้ชมครับปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีครับที่อากาศร้อนมากๆเลยนะครับแล้วก็ภาวะความแห้งแล้งเนี่ยกำลังจะส่งผลกระทบต่อหลายส่วนด้วยกันผลผลกระทบต่อเราส่งผลกระทบต่อพืชและอีกส่วนหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือส่งผลกระทบต่อสัตว์ครับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนเป็นในมุมไหนก็เป็นในมุมของอาหารที่มันกินเข้าไปนะครับเช่นอาหารอาจจะขาดแคลนอาหารอาจจะไม่อุดมสมบูรณ์นั่นก็เลยเป็นที่มาของความร่วมมือกันนะครับระหว่างกรมปศุสัตว์แล้วก็กรมการข้าวนะครับในการพัฒนาโครงการนำข้าวทั้งต้นมาผลิตเป็นอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
นี่ไม่ได้เป็นภาพจากหนังไซไฟวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเครื่องสำหรับห่อต้นข้าวที่ได้จากแปลงแล้วนำมาอัดเป็นก้อน เพื่อนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้อง อย่างวัว ควาย แพะ และแกะ โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ และศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว สี่ แห่งในพื้นที่ภาคกลาง ได้แก่สุพรรณบุรี พิจิตร ชัยนาท และลพบุรี ในการทดลองนำข้าวพันธุ์กขสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นข้าวอายุสั้น ที่โดยปกติแล้วจะปลูกราว เก้าสิบห้า วัน แล้วเกี่ยวเมล็ดข้าวส่งให้โรงสี แต่ตามโครงการนี้เมื่อข้าวอายุได้ประมาณ แปดสิบ วัน หรืออยู่ในระยะน้ำนม คือต้นข้าวออกรวงเต็มที่ ปลายรวงมีลักษณะแข็งส่วนบริเวณโคนเป็นสีขาว ก็จะเกี่ยวข้าวทั้งต้นมาหมักไว้ด้วยระบบสุญญากาศ ขั้นตอนการหมักจะมีการบรรจุภาชนะที่แตกต่างกัน ทั้งการใช้เครื่องและเทปพลาสติกขนาดใหญ่ การใช้ถุงบิ๊กแบ็ก ตลอดจนการใช้ถังพลาสติกและถุงดำ โดยจะมีการเก็บตัวอย่างจดบันทึกข้อมูล ทั้งในภาคสนามและห้องทดลองโดยละเอียด เพื่อศึกษาเปรียบเทียบว่าภาชนะแบบใดจึงจะทำให้ได้มาซึ่งอาหารที่มีคุณค่ามากกว่ากัน ทั้งยังอาจสามารถใช้ทดแทนฟาง หญ้า และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ ขณะเดียวกันยังเป็นการแก้ปัญหาผลผลิตข้าวล้นตลาดได้อีกด้วย
พื้นที่ที่เกษตรกร เขาปลูกข้าวอยู่แล้วเป็นอาชีพหลักเขา เราไปให้เขาปลูกพืชอื่นนะเขาก็ไม่คุ้นเคยและสภาพ พื้นที่ก็เหมาะสำหรับการปลูกข้าวนะเราก็ให้เขาปลูกข้าวนั่นแหละ แต่ไม่ต้องถึงให้เก็บเกี่ยวถึงผลผลิตเราก็เกี่ยวไปทั้งต้นนะครับ เอาไปให้สัตว์ซึ่งอาหารสัตว์ก็ไม่เพียงพอทุกวันนี้นะครับ
ถ้าเรามองในแง่ของการเลี้ยงวัวเนื้อวัวนมนะหรือกระบือนะไอ้พวกนี้อาหารที่เราเรียกว่าอาหารหญ้านี่คืออาหารหยาบ นะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญถ้าในช่วงที่มันขาดแคลนคือหนึ่งละเราได้ปริมาณมาเพิ่มสองปกติแล้วเขาจะใช้ฟางแต่ตรงนี้มันจะเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ดีกว่าฟางนะครับก็จะเป็นอีกต้นทางหนึ่งว่าถ้าเรามีอาหารหยาบดีราคาถูก นะครับก็เป็นการลดต้นทุน
หลังจากนี้จะมีการนำอาหารสัตว์ที่ได้ไปทดลองเลี้ยงสัตว์เป็นเวลา สาม เดือน ก่อนประเมินผลต่อไป นับเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งกรมการข้าวและกรมปศุสัตว์ ในการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้งานวิจัยเกิดผลที่เป็นรูปธรรม สามารถนำไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้จริง
เนี่ยจะเห็นว่าเป็นโครงการที่ทำกันอย่างจริงจังมากเลยนะครับทีนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จใครจะได้ประโยชน์บ้างอย่างแรกเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับกลุ่มแรกที่จะได้ประโยชน์นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของฟาร์มหรือว่าคนเลี้ยงนั่นแหละครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าจะได้วัตถุดิบนะครับที่มีคุณภาพมากๆเนื่องจากว่าตัวต้นข้าวเนี่ยครับมันมีคุณค่าโภชนาการเนี่ยนะครับที่ดีกว่ารูปแบบเดิมๆนะครับที่เราใช้กันก็คือหญ้าแล้วก็ฟางนั่นเองกลุ่มที่สองที่จะได้ประโยชน์นะครับก็คือเกษตรกรที่ปลูกข้าวก็จะมีช่องทางในการขายผลผลิตนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาข้าวล้นตลาดได้และชาวนาเองก็ยังสามารถทำอาชีพเดิมไม่ต้องเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ ส่วนเราเองล่ะได้ประโยชน์ไหมได้นะครับในฐานะผู้บริโภคเราก็จะได้รับประทานวัวเนื้อหรือว่าดื่มนมจากวัวที่มีคุณภาพด้วยนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับอาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยมันมีสองแบบใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคืออาหารหยาบก็คือกลุ่มของหญ้าและก็ข้าวโพดซึ่งต้นข้าวเนี่ยจะสามารถเข้ามาชดเชยในส่วนนี้ได้นะฮะ ส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาหารแบบข้นเช่นอะไรบ้างเช่นอาหารสำเร็จรูปกากถั่วเหลืองแล้วก็มันเส้นเป็นต้นซึ่งสัดส่วนของอาหารมันจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงแต่ละเจ้านะครับว่าจะเลือกผสมอาหารแบบไหนให้กับสัตว์ที่เลี้ยงอย่างไรแล้วแต่เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยโครงการผลิตข้าวทั้งต้นเป็นอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องที่เราได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตอนต้นเนี่ยนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาแล้วก็วิจัยกันอยู่นะครับยังคงต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประมวลผลให้ชัดเจนนะครับและถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่สามารถประเมินในแง่ของมูลค่าว่าจะสามารถช่วยลดต้นทุนในการนำเข้าสัตว์จากต่างประเทศได้มากน้อยเพียงใดแต่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการมองหาทางเลือกใหม่ๆในงานด้านอาหารสัตว์นะครับซึ่งนอกจากการที่เอาต้นข้าวมาใช้แล้วเนี่ยในอนาคตไม่แน่นะครับอาจจะสามารถเอาพืชอื่นๆอย่างเช่นถั่วเหลืองเนี่ยเอามาเตรียมทำอาหารสัตว์ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการทำวิจัยแต่จะเห็นว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะครับร่วมมาร่วมมือกันอย่างเต็มที่ก็คาดหวังนะครับว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะช่วยในการลดต้นทุนในการนำเข้าสัตว์จากต่างประเทศนะครับส่วนข้างหน้านะครับในช่วงเกษตรมั่งคั่งประเทศไทยยั่งยืนห้ามพลาดเลยนะครับเพราะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามแนวทางในการช่วยสนับสนุนข้าวอินทรีย์ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรัมย์มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเขาทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จห้ามพลาดครับ